สวัสดีครับ อยู่กับผมล้อตีนดงสายลั่นครับ วันนี้ รับชมฮีโน่ไอหน้ากากเลดครับ กับ PC 130 ครับ คุ้นเคยครับป่าแต้ม ขอบคุณที่ให้ เรามาถ่ายทำครับ นี่ก็ฮีโน่ ของอะไรนะเนี่ย มันนี่กระจางวะ เครื่องนี้ไม่รู้ครับ รับดินจาก130นี่หมุนตัวเลยครับ ปากบ่อครับใกล้ๆครับ ไม่กี่เที่ยวหรอกลอกบางๆครับ เพราะว่าไปเทแม่ไก่ครับใกล้ๆ ก็ ใส่ดินนะเต็มรถครับงานเจ้าของที่เนี่ยแหละ ทอยดินครับไปปากไปใกล้ๆเรียกได้ว่าวิ่งงานปากบ่อครับ นี่ก็ลอกตั้งแต่นู่นมาครับสุดแดนนั่นแหละ ลอกบางเมื่อวานลอกไปแล้วทีนะไม่พอ ยังไม่สะใจ รับชมใกล้ๆครับบางมากครับ ดินนี่สวยครับ หน้าดิน ถาด หน้าดินรักไม้ครับ หน้าดินกองไฟอะแหละสีดำๆ ไม่มีฝุ่นครับฝนตกมาเมื่อวันสองวันเนี้ย ทางก็หนืดนะ อย่างนี้นี่เสี่ยงจม เฮ้ย เสี่ยงจมมากครับเพราะว่าทาง น่วมและล้อเล็กครับ มียาง9นะคันโน้นนะข้างหลังวิ่งกี่คันยังไม่แน่ใจ เห็นตอนนี้2คันแล้ว ยาง นี่น่าจะ825ครับ จมง่ายอย่างนี้ ว่ายางเล็ก เฮ้ย โอ้ยทางใหม่ด้วย ปีนใหม่ครับ ยังไงอยู่ไหม นู่นครับคันหลังอันนั้นยาง9ทางก็น่วมครับแต่ว่าไม่จมนะ ถือว่าดินข้างล่างแข็ง รับชม130 ล้อครับโคมัตสึ บางอยู่ครับตัวนี้ไม่หนาเท่าไหร่ ดินนี้เป็นดินทรายครับ ถ้าวิ่งบ่อยๆมันก็จะน่วม อยู่ใกล้ไม่ได้จริงๆไงถ้าเป็นฝุ่นนิวโฮ ดูเขาหน่อย ไม่มีอะไรทำ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่กับเสี่ยแซงครับ น่าจะ3คันนะ เอาวิ่งเลือกวิ่งเลนโน้นครับ นี่ยาง9ครับ ยางใหญ่ จมยากแต่ถ้าจมไม่จมเลยนะอย่างเงี้ย ยาง10 ล้อเลย กระบะนี่ใหญ่ ก็รับงานดินนะ ลอกหน้าดินลอก ลูกลังครับรับหมด อยู่กับ PC 130ครับโทรมาได้ 0656490364 ครับ รับงานตลอดครับหรือป่า ก็รับ หรือเข้าไปที่เพจโดยตรงครับรับ ถมที่รับรื้อป่า กุศฟรีนครนายกจังหวัดนครนายกนะลองค้นหาดู ใส่ดินเต็มอุ้มเลย อันนี้ปรับที่ครับปรับที่ปรับทาง เดี๋ยวจะปลูกทุเรียนครับหมอน นี่เราอยู่ที่ตัวเมืองนครนายกครับ แท็กเดอร์โอ้ยแท็กตึงดีเว้ย คันนี้ ขายไหมน้อคันนี้ ต้นทุนอยู่1.5 ล้านครับคันนี้ซื้อมา เก่านอกครับ ซื้อมาก็สีอย่างนี้เลยนะ เสียแต้มนี่มี3คันครับแมคโครขายไปแล้ว2อ่ะเหลือโคมัสึคันหนึ่ง แล้วก็ มีหุ้นร่วมหุ้นกับ อีก2คัน โกเบโก้ 135C ผมเคยถ่ายไปอ่ะไอ้คันตูดด้วนอ่ะ บอเสียชัยเขาอ่ะนั่นน่ะคันนั้นคันหนึ่งแล้วก็ โคมัสึ120มั้ง เดี๋ยวลุงปัญญาเนี่ยอีกคันหนึ่ง นั่นเนี่ย รวมก็ตอนนี้ก็มีอยู่3คันนะแมคโคร ไป ท่อนี่โหยมัน10 ล้อเลย เสียงโหด ดินมันจะหนาเป็นบางที่ครับ มันก็ลั่นไม่เบาเหมือนกันครับ ดูครับ รถสวยๆหล่อๆครับ ทีมงานป่าแต้ม อันนี้ไปขับรถไถนะ ขับรถไถชนลำธาร ไปตัดหญ้าครับ ดินนี่ลอกบางบาง โดยมากแถวนี้นี่ ถ้าเจอต้นมะกรูดนี่เขาจะไม่โค่นกันนะฮะ หรือจะไม่โลมครับ เพราะมะกรูดช่วงนี้หายากครับ มะกรูดหลายต้นเลย 1 2 3 4 5 ต้นนี้นะ จำนวน4ต้น เดี๋ยวรอรถมา น่าจะวิ่ง2คันหรือเปล่าทำไมช้าเนี่ย รถวิ่งอยู่2คันครับ โอ้โห นึกวิ่ง3คันนะ2คันนี่ก็นานนะ ปากบ่อก็ประมาณ1โลอ่ะ ตีไป1ไปกลับก็ตี2โล นี่ปากบ่อนะใกล้ๆเพราะวิ่งไม่ไกล แต่ว่ามัน ระยะทางมันก็ที่เจ้าของเขาเองนี่แหละ แต่ว่ามันวิ่ง ไกลหน่อย แต่ว่า เอาดินเจ้าของเนี่ยก็เลยเรียกปากบ่อ โอเคเดี๋ยวรถน่าจะมาแล้วแหละ ครับรถก็มาแล้วนะ ข้างนอกนี่รถไถ L5018 ครับอยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง ดันดินครับถมดันถมดันครับเอาสูงกว่าถนน น่าจะ50เซนเพราะว่าเดี๋ยวจะทำห้องเช่า รถก็มาแล้วครับเดี๋ยวรอให้มาถึงตัวแมคโครเลย มาครับเดี๋ยวเรานับตักนะใส่กี่ตัก1ตักไปแล้ว มุกกี้นี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ใส่เต็มอุ้มอยู่ครับเพราะว่าเกาดินรอแล้ว2ตักครับ3ตักครับ วันโวที่ถ่ายทำถนนก็ ย้ายไปที่จังหวัดสระแก้วแล้วนะฮะไปทำถนนอีกที่หนึ่ง ที่วันโว IE 210 B เนี่ยย้ายไปแล้วครับ ย้ายไปเมื่อตอนบ่ายๆนี่แหละขึ้นเทรลเลอร์ไป ออกมาถ่ายไม่ทันขึ้นเสร็จแล้วฮะเทรลเลอร์ ดินบางมากครับนี่ลอกโคตรบางเลยว่ะ คนขับแมคโครเหนื่อยครับงานนี้มันบางจริงๆนะ เนี่ยมันบางมากครับนี่ เสมออยู่แล้วนะ โอ้ยวันนี้แดดก็หุบอยู่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อ้าวกี่ตักแล้วนั่น อ้าวซอยกันนับเด้เนี่ย ซอยกันนับนำเด้อ นับบ่ทันแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพาไปดูงานดัมจะไปไม่ทัน อย่าลืมกดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาเลยครับสวัสดีครับ